วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ยุทธนา วรรณโพธิ์กลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานถวายภัตตาหารเนื่องในวันครบรอบ หนึ่งร้อยเก้า ปี โรงพยาบาลปัญจมาธิราชอุทิศ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบัน โดยมีอดีตนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมพิธี ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา